สวัสดีครับ ว้าวหมวกพี่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหมวกก่อน โอ้คือไม่ใช่หมวก เอาไหม
บ่ดอก คร้านกดเฮ็ดโลด
อ่ะเอาละพี่น้องมาที่นี่สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยบาที่นี่มาเดาเด้อพ่อใหญ่โยห่างเหินวงการไปโดนแล้ว พ่อใหญ่โยพามากินลาบเนื้อบาที่นี่ มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าเอาหลายมันไล่ขยายไปพี่ไอ้น้องสินนะสาว บักสตอพี่น้องบักสตอ
ยกขึ้นกันตาดิ
บักสตอหนาวฤดูบักสตอไปออกหลายคักมา เงาสำหรับพี่น้องเงาแซ่บๆต้องกันมาเร็วๆอืมเอาเนี่ยจิ นำ กอดมา
แม่ตีบอกอือ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
คู่ขาขาคู่
แซ่บคักมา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 
ขาคู่เอาแม่ไปไหมพ่อลงไป
อืม
เข้าไป
ใส่เสื้อแต่ว่าบ่ใส่กางเกง
อืม
เอาซ่อนไปพร้อมน้ำเนี่ย
บ่สนใจครับพี่น้องแม่
เอาใช้ระบาดในของแม่ดิ
จอดแม่กัน
เอา
ขอถอดอยู่ ถอดอยู่บอกกัน
หย่อใส่กันอยู่นี่ติบัดนี้
รู้
ไปแบงพองมึงมึงกัน
มึงถอดอยู่บ่
ไปเขาคลิปน้ำพองหมดละ มาบอกได้กูใส่มึงตอนมึงสดเข้าปากอยู่นี่
อืมไม่ต้องถอดหรอกมั้ง
ที่บอกว่าเบิ่งลูกไผ่ก็กินอันลาบเนื้อโลดพี่น้องเอ้ย
เอายาวยาวพี่น้องยาว
ก็สิห่อตับไว้ดีๆอยู่จักหน่อยสิพากันมากินตับข่อยเด้เขาสิว่า
ทำยังไงตัว
เอาแม่บอก
อืม
อืมน้ำลายกูออก
สตอเผา
อืมตอนใหญ่ๆน่ะมันยังดีถ้าใจจูงตูนเข้าไปโลด
อืม
แบบโซ่หอดทำมากินน้ำ
โอ้ย
ไปเงี้ย
สร้างว่าแต่
ไปเงี้ยครับ
อืม ใส่แบบของนาวเนาะแซ่บเนาะหอมหอมกว่าใบมะกรูดเด้อแบบของนาว
เอาใบมะนาวอันใส่เนื้อมันก็แซ่บตัวเนาะ
อืม
ลาบใส่ใบมะนาวมันก็แซ่บเป็นสูตรโบราณตัวน่ะ พ่อใหญ่ถมเราก็ใส่จังซั่นน่ะ ขมแล้วมันดีมันเป็นปรุงบึไปได้พอดี ลูกไผ่เขาก็กินได้ลาบเนื้อ
บีเบิร์ดอยู่บ่อยู่ บีเบิร์ด
ลูกน้องเขาก็เมาได้ที่ ลูกชายเขาก็เลี้ยงเออฮือป่วย ป่วยย้อนว่าหยังย้อนย้อน เฮ้อลูกไปใส่เบิดนี่
นอน
สลบเบิดทั้งสองคนอืมก็ได้ดีได้ท่าจ้ะ ได้การจ้ะวะ
ตัวต่อกับแม่ไงครับพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บแห้งเนาะ
บ่อึด
พี่น้องเอ้ยมื้อใดบ่กินซี้นบ่มีเนาะ กินซี้นแซ่บหลาย
เอากะเพราอยู่
กินโลด ซุมื้อนี้โลกหั้งจักอิหยัง มีแต่สิพายุก็ มาแล้ว
เออห่วย เอามาสร้างหอดแท้
เนี่ย
อืม
เนี่ยไอ้ตีกินเก่งโพด หันไปบกๆแล้วเฮากินสามคำเลย
ใส่ครับใหญ่ๆป๊อบ เฮ้อเอาซุคือว่านอนหลับ
ไปละ
ฮะ
บ่เอาดอกตอมผู้เดียว
มาพี่น้องมา
ฮะ ผู้ใดหัวอยู่เนี่ย
เอาตอมมาแบ่งเอา
เอาดิ
อืม
เขาก็นอนบนโทรศัพท์
อืมแมวนอนเบิ่งขาไกลเหรอเนี่ย
มันเครียดแต่ละแม่หายมัน
ขามันว่ามันขาใช่บ่
เนื้อสัน เนื้อสันเนื้อสันนอกพี่น้อง พ่อดีตั้งใน
โอ้ย
พริกน้อยๆนี่กับเพชรบักย่างแห้ง
จ่อยมันยังกินซุมื้อ
เล็กพริกขี้หนู
มา
โควิดไปแต่
โควิดบ่เจ้า
หยุดสงักไปพักนึงพี่น้อง
ใส่แมสไปกันนะ
เอาโลดบ่ป่วยโควิดก็ตายอยู่คน
ดับอยู่หน้าบ้าน
ไปแม่
อืมไปแล้วลูก อืม อืม
ไปแล้ว
แม่นั่งนี่
โอ้ย
ครับ
ใช่
อืมอืมอืม ไป
เพราะว่า
ก็ว่าด่านใช่บ่
สิบสองบาทก็พอแล้วขายของต้องอันนี้มากมาย
หายออกมาเบิด
ขายโลภโพด
เป็นอาทิตย์ละ
อืม
ฝนลงบัดเน่าเลยบัด
โอ้ย มันสุก
ไปสุกบัด
เอาเอาเอา
เผ็ด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พยาโยเด้อกดติดตามนำลาบเนื้อจานใหญ่ๆ อืมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย